จะกล้ากินอะไรลูก
ไหนวัน
สวัสดีค่ะ
ปาตีครับ
ปลาต้มหม้อไฟอ่ะนี่มีราคาอยู่นี่ก็มีราคาอยู่ไง
เอา
มะนาวนี่ไง
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปด
ทอดมันกุ้ง
เท่านี้ครับ
กินเลยสั่งเองสั่งเลยสั่งเลยจ่ายเองใช่ไหมปลาก็ใส่หม้อจิ้มเลย
เอาข้าวสวยด้วยหม้อหนึ่ง สลัดแค่เดือนอะไรนะคะ เนาะ
ที่วันจันทร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ เอ้ ไม่เคยนัดไม่เคยวางอืมมากิน
เอาไงว่าแต่ใบลา
อร่อยไหมก้า อันนี้พรได้ คุณค่านี่ไหมวะ
มันหกมันหกอ่ะมันหก
โอเค thank you มะนาวต้มยำทะเล ครับท่านผู้ชมครับผมจันในช่อง Pjan TV นะครับวันนี้อ่าสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เห็นตัวหนังสือแบบนี้นะ เพลงให้เห็นตัวหนังสือให้หมดสองคนก่อนก็ได้ลองถ่ายดิ หันเยอะบ่ นี่อันนี้ต้องล้างก่อน ล้างปลาหมึก โอเค แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ หั่นเยอะบ่
ต้องเนาะ
ต้องล็อกโอเคละ
จ้า
อืม
ตามหาตั้งนาน
อย่างไร ได้แล้วหนึ่งจานกุ้งกุ้งกับปลาหมึก นี่ครับ จะนำมาเลี้ยงนะครับที่ ริมเล นี่ร้านนี้เลยครับ อยู่ศรีราชานะครับ ริมเลนะครับ ตั้งแต่ไปห้าหกเดือนไม่เคยได้กลับมาวันนี้ได้กลับมาเป็นวันแรกนะครับเพิ่งลาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูพวกอาหารทะเลก่อนนะ
มันสิบเอ็ดไหน
นี่หอย มันจะเป็นกุ้ง ตรงนี้ปลาหมึก
เอาอันนี้แหละ
ไหนนั่งตรงไหน ระวังไม้หลวงลงหายนะ ริมเลนี่คือน้ำทะเล น้ำขึ้นนะครับ วันนี้ทหารอานนท์กลับมาบ้าน เขาจะมาเลี้ยงงานวันเกิด ย้อนหลังนะครับ เนื้อปู ไปทางไหนเขาเดี๋ยวมาไหม
แต่จะ
กุ้งด้วย
อาจารย์ไม่ ในกุ้งอ่ะอันนี้คืออะไร ฮะคืออะไรก้า
กุ้ง
ใช่เหรอ
กุ้งอะไรไม่รู้
โอ้
เดี๋ยวให้เย็นกับลูก ก้า ใช้ก็ไม่ได้ลูกแล้วใช้มือเอาลูก
ใส่ตัวเดียวก่อนเนาะ ใส่ลายตัวใหม่
กินบ่ กินบ่
ปอกเป็นบอกา
ไม่ได้
คือใหม่ดำปีปีอยู่ <laughs> กุ้ง
เดี๋ยวมันใช้ซ่อมไม่ได้ลูก
จะใส่อะไร
จะใช้มือ
เห็ดจุดอ่อน
แกะฮะ แกะจุดอ่อน
ไหนแกจุดอ่อน จุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน
ยังไง
มันมีจุดอ่อนนะปู่
แกจุดอ่อน
นี่
อันนี้ของน้อนยางบ่เนี่ย อ่าคน หอย
บักล้อลีนมันก็แกะเป็นเปลี่ยนแกะเปลี่ยน
โอเคครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะปิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันคราวหน้าครั้งหน้าคลิปต่อไปนะครับ ผมวันนี้กับ อานนท์นะครับสวัสดีครับเนาะสวัสดีครับ
เลยครับ
สวัสดีครับอานนท์ สวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยนะคุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้จะปิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับจากผมในช่อง Pjan TV นะครับสวัสดีครับ